โอเค สวัสดีนะคะ สวัสดีนักเรียน3/6นะคะ โรงเรียนสวรรค์นันท์วิทยานะคะ วันนี้คุณครูเบญจวรรณนะคะครูติ๊กนะคะ จะมาสอนการทำ CPR ง่ายๆ 7 ขั้นตอนนะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ เรามาดูกันว่าการทำ CPR ทั้ง 7 ขั้นตอนมีอะไรบ้าง นักเรียนเห็นที่ครูแปะลิงก์ไปให้ไหมคะ เห็นไหมคะ
เป็นครับ
เห็นนะคะ เห็นนะคะ ขั้นตอนที่ 1 เลย ขั้นตอนที่ 1 นะคะ เรามาดูกันว่า CPR ง่ายๆทำยังไงบ้างนะคะ เราจะดูว่านะคะ ผู้ป่วยเนี่ยมีสติหรือไม่นะคะ โดยขั้นตอนการดูว่าเขามีสติหรือไม่เนี่ยเราดูยังไงเนาะ เราก็จะตบที่ไหล่เขาเบาๆนะคะ เราจะตบที่ไหล่เขาเบาๆ แบบนี้นะคะนักเรียน คุณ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 ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนที่2นะคะ ขั้นตอนที่2เลยนะคะ เราจะเรียกขอความช่วยเหลือนะคะ ถ้าเราเจอที่คนกำลังหมดสติอยู่ เราจะเรียกขอความช่วยเหลือนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ แบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ สถานการณ์จริงเราเรียกแบบนี้ไหมลูก แบบนี้ไหมคะ
เรียกครับ
สถานการณ์จริงก็ต้องแบบนี้นะคะ ส่วนขั้นตอนที่3 ขั้นตอนที่3 อันนี้สำคัญมาก สำคัญมากเลยนะคะ เราจะต้องโทรเบอร์ฉุกเฉิน คือเบอร์อะไรคะนักเรียน เบอร์อะไรคะนักเรียน เบอร์โทรอะไรคะ บอกครูหน่อย
1669
เบอร์อะไรนะคะ เบอร์อะไรนะคะ บอกครูหน่อย
1669
ถูกต้องเลย 1669 นะคะ ย้ำว่าเบอร์นี้นะคะ โทรฟรีนะคะ โทรฟรีได้ตลอดเวลา แต่ที่สำคัญคืออะไรนะ อย่าโทรเล่นนะคะ ขั้นตอนที่ 3 คือโทรเรียก 1669 นะคะ ให้ขอความช่วยเหลือให้เขามาช่วยเหลือเรานะคะ ขั้นตอนที่ 4 เราจะตรวจดูว่าผู้ที่หมดสติเนี่ยเขายังมีลมหายใจอยู่หรือไม่นะคะ โดยขั้นตอนง่ายๆในการดูก็คือนะคะ เราจะใช้ตรงแก้มนะคะ หรือว่าหูนะคะ ไปที่นะคะ จมูกนะคะ ของผู้ที่หมดสตินะคะ เอาเอียงลงไปใกล้ๆเลยนะนักเรียนนะคะ แล้วก็สายตาของเราเนี่ยจะมองไปที่บริเวณหน้าอกของเขานะคะ ว่ามีการเคลื่อนไหวหรือไม่นะคะ แน่นอนแหละ ถ้าเกิดว่าเขาหมดสติเนี่ยลมหายใจเขาเนี่ยจะแผ่วเบามากนะคะ แผ่วเบามากนั้น เราไปสู่ขั้นตอนที่ 5 กันเลยนะคะ ขั้นตอนที่ 5 เนี่ยเข้าสู่การทำ CPR แล้วนะคะ การทำ CPR ในขั้นตอนที่ 5 คือเราจะวางมือนะคะ ประสานกันที่บริเวณกึ่งกลางหน้าอกของผู้ที่หมดสติ เราจะรู้ได้ยังไงว่าตรงไหนคือจุดกึ่งกลางของผู้ที่หมดสตินะคะ โดยเราจะวัดจากคางค่ะนักเรียนขาจากคางนะคะ จากคางนะคะ ตรงขีดเส้นตรงลงมานะคะ ตรงบริเวณหน้าอกนะคะ แล้วก็หน้าอกของผู้ที่หมดสติอยู่ตรงไหนนะคะ ก็วัดอยู่ตรงนั้น แล้วก็จุดตัดของบริเวณกึ่งกลางนะคะ เราก็จะวางมือประสานกันที่ตรงนั้นนะคะ แล แล้วก็ขั้นตอนที่ 6 นะคะ ตัวนี้สำคัญมากว่าเราจะวางแบบไหนและก็กดแบบไหนนะคะ นักเรียนขั้นตอนที่ 6 คือ ข้อศอกเราเนี่ยจะต้องตรงนะคะ ข้อศอกจะต้องตรงนะคะ ให้โน้มตัวนะคะ ลงไปโดยให้หัวไหล่เนี่ยอยู่เหนือผู้ที่หมดสติ เป็นไปได้ไหมว่านักเรียนจะต้องนั่งค่อมเป็นไปไม่ได้นะคะ ในสถานการณ์จริงเราจะไม่นั่งค่อมเขา แต่เราจะอยู่ข้างๆเขา และจะทำแบบนี้ได้ไหมก็ไม่ได้ เพราะมันจะไม่ถนัดนะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้ข้อศอกเนี่ยตั้งตรงนะคะท่าพื้นฐานเลยคือข้อศอกตั้งตรงนะคะ แล้วก็ให้ไหล่เนี่ยอยู่เหนือผู้ที่หมดสตินะคะ โดยการวางมือประสานกันนะคะ เราจะเอามือทั้งสองข้างทำประกบกันแบบนี้นะคะ โดยที่เราจะใช้สันมือนะคะ หรือส้นมืออุ้งมือเรานะคะ วางไปที่กึ่งกลางของหน้าอกนะคะ จะเป็นข้างที่ไม่ถนัดและตามด้วยข้างที่ถนัดลงไปก่อนนะคะ ลักษณะจะเป็นประมาณแบบนี้นะคะ นักเรียนอันนี้จำไว้นะเรียนจำไว้นะ โดย น้ำหนักที่เราจะลงคือนะคะ ตรงส้นมือตรงนี้ของเรานะคะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ ขั้นตอนที่ 7 นะคะ ให้นักเรียนนะคะ กดให้ลึกนะคะ ประมาณ 5-6 เซนติเมตรและกดแบบตรงๆนะนักเรียนไม่ต้องกดเฉียงกดข้างนะคะ และนักเรียนตามท่าทฤษฎีคือนักเรียนจะไม่กดแบบนี้นะ นักเรียนจะไม่กดแบบนี้นะ เราไม่ได้หันหน้าเข้าหาเขาแบบนี้นะคะ แต่เราจะอยู่ด้านข้างแบบนี้นะคะแต่ข้างไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรงว่าจะโดนหน้าอกหรือไม่ เพราะว่าเวลาที่เราใส่สันมือหรือว่าส้นมืออุ้งมือเนี่ยมันจะอยู่แค่แบบนี้นะคะ มันจะไม่โดนหน้าอกของผู้ที่หมดสติแน่นอนนะคะ ให้กดลงไปตรงๆนะคะ ลึกประมาณ 5-6 เซนติเมตรนะคะ โดยกดด้วยความเร็วเลยนะนักเรียน 100 ถึง 120 ครั้งต่อนาที อย่างสม่ำเสมอหรือว่ากดจนกว่านะคะรถโรงพยาบาลหรือรถช่วยเหลือจะมาถึงเรานะคะ คร่าวๆเบื้องต้นนะ